หุยมุมนี้แหละฟินเลย บรรยากาศดีมาก very good
สวัสดีครับ ผมกัปตันเอกัปตันอินเทนครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนั่งรถไฟกับขบวนรถท้องถิ่นที่ สี่ห้าสี่ นะครับ จากสถานีสุไหงโกลก ไปทางสถานียะลา บรรยากาศข้างๆเป็นยังไงตามผมไปเลยครับ
ขบวน สี่ห้าสี่ วันนี้ใช้หัวรถจักรยี่ห้อ Alstom นะครับ เบอร์ สี่สี่ศูนย์สี่ ขบวนนี้ต้นทางจากสถานีสุไหงโกลกปลายทางสถานียะลานะครับ บรรยากาศหน้ารถจักรเป็นยังไงกันบ้าง ตามผมมาดูกันเลยครับ หุยมุมนี้แหละฟินเลย บรรยากาศดีมาก very good
ขบวนนี้ก็จอดทุกป้ายทุกสถานีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานีเจาะไอร้อง สถานีป่าไผ่และที่กำลังเห็นอยู่เนี่ยก็จะเข้าสู่สถานีตันหยงมัดครับ สถานีนี้บอกได้ว่า
ลองกองอร่อยมาก ถึงฤดูกาลห้ามพลาดเลยนะครับ จากนั้นนะครับออกจากสถานีตันหยงมัด
เข้าสู่สถานีมะรือโบ วันนี้ขบวน สี่ห้าสี่ เข้าทางสองนะครับ เพื่อที่จะ
รอหลีกขบวน
สี่สี่เจ็ด นะครับ ที่มาจากสุราษฎร์ธานี
ก็จัดไปครับหนึ่งบทภาค
ขับอยู่ดีๆวัวก็ตัดหน้าซะงั้นนะครับ
เกือบไปแล้ว
ขับไปขับมาก็ถึงสถานีรือสอครับ สถานีนี้มีผู้คนอยู่กันเยอะมากๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับออกจากสถานีรือสอเราจะไปดูจุด unseen อีกจุดหนึ่งนั่นก็คือสะพานรถไฟข้ามแม่น้ำสายบุรี ยาวแค่ไหนเราไปดูกันเลยครับ ยาวมาก ยาวสุดๆ ยาวที่สุดในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เลยครับ จากนั้นครับก็เข้าสถานีรามัน สถานีนี้มีความยาวและสวยมากๆ เพราะว่าเป็นทางโค้งนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บภาพมาฝากไว้นะครับ สักภาพนะครับ เพื่อดูว่าสวยแค่ไหน
ไปดูกันเลยครับ
จากนั้นนะครับออกจากสถานีรามัน แล้วก็เข้าสู่สถานีปลายทางคือสถานียะลาครับ ตอนนี้เราก็ได้ถึงสถานีปลายทางเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ผู้โดยสารต่างเตรียมสิ่งของและสัมภาระพร้อมที่จะลงกันแล้วนะครับ
และที่สำคัญกว่านั้น ขบวนรถถึงตามเวลาด้วยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ขบวน สี่ห้าสี่ ก็ถึงสถานียะลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บรรยากาศสองข้างทางวันนี้เป็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์กันได้เลยนะครับ แล้วเราจะเจอกันอีกขบวนไหน ติดตามกัปตันอินเทรนด้วยนะครับสำหรับวันนี้กัปตันต้องลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ